ใช้ปูนอะไรในการฉาบอิฐมวลเบานะครับ บ้านที่ก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานะครับ ก็จะต้องใช้ปูนฉาบมวลเบานะครับ เป็น mortar นะครับ ฉาบมวลเบาโดยเฉพาะนะครับ ใช้ปูนเขียวทั่วไป ปูนที่ฉาบอ่าอิฐบล็อก อิฐมอญไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอิฐมวลเบาเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นผนังคุณจะแตกร้าว อย่างนี้ผมใช้ลูกดิ่งนะครับ บอกออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้ไม่ได้รับงานรีวิวนะครับ ใช้จริงนะครับ ใช้จริงใช้บ้านตัวเองบ้านลูกค้าก็ใช้นะครับ ก็มี หลายแบรนด์ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมเลือกใช้ละกันเป็นอันดับต้นๆผมไม่ได้บอกว่าผมใช้แบรนด์เดียวเนาะผมใช้หลายแบรนด์แต่ถือว่า อยู่ใน list ที่ผมเลือกใช้แล้วกันนะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวย้ำก่อนไม่ได้รับการรีวิวนะ ข้อดีของตัวนี้นะครับ มันจะมีเส้นใยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นใยไฟเบอร์หรืออะไรนะครับอ้าว แต่ผมก็ศึกษาข้อมูลมา พอควรนะครับ ก็ สั่งมาแล้วสามร้อยลูกลงที่นี่นะครับ ก็ฉาบเนี่ย บ้านเป็นมวลเบานะครับ ก็ต้องฉาบอันนี้ภายนอกเอ้ภายในฉาบหมดแล้วนะครับ เหลือภายนอกนะครับ ก็ต้องมีการเตรียมผิวอ่ะตีตะแกรงกรงไก่นะครับ ตามรอยต่อต่างๆ เสาเอ็นทับหลังนะครับ ตามแนวมุมของตัว อ่าอะไรอะขอบหน้าต่างประตูนะครับ ก็ต้องตี ก็ ไม่ได้รับงานรีวิวครับ แค่ ลูกค้าอยากให้รีวิวแต่รีวิวให้ฟรีแล้วกัน โอเคครับ Anukool karnchangแก้วครับ